ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นยังไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เป็นเหมือนปัจจุบันนะผมคิดว่า ภาพของตลาดมันจะซึม มันจะเป็น overhang แล้วซึมแบบเนี้ยฮะมันจะซึมๆคือไม่ขึ้นไม่ลง แถมมาติดอ่อนค่อนไปทางลงนิดๆด้วย นะครับก็คือซึมขึ้นไม่ได้เพราะว่าตรงเนี้ย ก็จะเป็นคำถามต่อมาอีกว่าแล้วงบประมาณปีหน้าเพราะปีนี้ผ่านแล้วเนาะงบประมาณรายจ่ายประจำปีปีนี้โอเคแล้วแต่ปีหน้าเนี่ยยังไง Digital Wallet ยังดำเนินอยู่ไหม นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำถามที่ ผมได้รับจากนักลงทุนสถาบันของทางฝั่งต่างชาติของทาง CGS เรา เพราะฉะนั้นเนี่ย บรรยากาศจะซึมฮะแล้วก็กดไว้แต่มันจะมีข้อดีอยู่ก็คืองบไตรมาส 1กลุ่มแบงก์กลุ่ม ICT กลุ่มปิโตรกลุ่มโรงกลั่น กลุ่มอาหาร ทำได้ค่อนข้างดีนะครับทำได้ค่อนข้างดี Earnings ของบริษัทจดทะเบียนไตรมาส 1เรามัน beat ไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีเรื่องดีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าลงทุนลองดู PE forward ของไทยเนี่ย ผมเข้าใจว่าตอนนี้ไม่ถึง14เท่าแล้วนะเพราะว่า earnings หรือว่า EPS มันขึ้นไงแต่ price มันอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้น PE เราลงมาอีกเพราะว่า earnings เรามาละ เพราะฉะนั้นหุ้นตอนนี้ถูก แต่ขึ้นไม่ได้เพราะติดเรื่องของ overhang การเมืองในประเทศ นะครับและถ้าเป็นสถานการณ์เป็นปัจจุบันแบบนี้อยู่เนี่ยผมว่า ก็จะกดไปกดไว้ต้องรอเรื่องใหม่ฮะซึ่งผมลุ้นว่าเป็นเรื่องของ LTF ว่าจะออกมา อะไรยังไงแต่เท่าที่อ่านจากข่าวและผมมีการเขียนวิเคราะห์เนี่ยเรารู้สึกว่า LTF ถ้าเป็นเกณฑ์เดิมแบบที่เคยให้เนี่ยอันนี้หุ้นน่าจะขึ้นแต่ถ้ามีปรับอะไรสักอย่างเหมือนไทย ESG เนี่ย หุ้นอาจจะขึ้นไม่ได้เยอะนะครับ